สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคน พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มีโอกาสมา อั่น สิพาน้องเหนือไปสักยา ไปฉีดยาแต่ว่ามาแวะร้านสีเขียวครับ
โจอิหยังโจ มาใส่หนีกูเดี๋ยวนี้
กินนมซะก่อนกินนมซะก่อน
หืม
กำลังกินนม
ฮะ บ่ฮอดห้าพันหรอกสู้ไม่ต้องตกใจ
อ่ากินนมกินนมนะนะนะ
กินนม
กินนมแม่ยายเฮ็ด ดู ดำคัก
ให้คิดเงินก่อนบ่จังขึ้นไป คิดเงินก่อนจังเอาของไปส่ง
เอ๊ะเอ๊ะ น้อยน้อยน้อย อ่าตะ ที่มึงบ่ว่างเลย
พี่น้องสวัสดีปลาลุงนั่งกับสินั่งงะในเด้อจังน้อย
อ่าโต งะกะงะบ่เป็นหยังดอกของไผของมัน
ของของของเจ้าของเนาะ
เออ
มันเข่ากุ้งหั่นติ
ข้าวก็บ่เป็นหยังพอดีแซ่บ
ล่างเลยได้อะไรก็ตื่นมา อาบน้ำแล้วเลย
เพิ่นปอกกุ้งจักจานนี่คือปอกหลายแท้
ชอบเจ็ด
อ้าว
เช้าเจ็ด
อืม
อืม
แต่ว่าบอกว่าเฮ้ยบัตรลูกค้ามาสั่งแล้วมันซ่านะ
ปอ
วันนี้แล้วเกินมาแต่ไม่ซักยาไอ้เข็มก็มาแหวเอา
สิไป อืม
จะกล่องลงเก็บ
สามเข็มบอก
กินก่อนมือนะ
ไปกินก่อนอย่างไปบ่โอ้ย
บ่แล้วแค่ก็กินข้าวหักเข้ามาเห็นว่าก็ได้
มาแหวเอา
มาหมดมีนอนเด้อกินลงไปเลยแหละ
อืมกินลงไปเรียบร้อยแล้ว
กุ้งมันตัวใหญ่เด้อนี่เด้อ
อันนี้ใครไปยิงใจ
เอ๊ะเอ๊ะนี่น้อย เอ้ย
ปากนะจนสิบ่มีนะแก้มฮุบเขา บ่บ่บ่สิเก้ามือ
มันมาหรือปะพอแล้ว
เอาบินนะครับเบิ่งแล้ว
บักหลาก็จะเอายาอันมาซักยาแล้วมื้อนี้
เป็นอะไรตู้บินน่ะ
มื้อใดมื้อนี้ มามื้อนี้โอ้
ครบบ่บัดนี้ มันขูด
ยังจะเข็ม
สองเข็ม
เออ ซักแล้วลิต้นมอมอตีนแข็งบ่ได้โอ้ย
จิ้มไปโลดจิ้มไปโลด
โอ้โหโอ้โหนี่เฮ็ดกันนี่
โอ้ย
ตาใช่
ยิ้ม
ใส่หนีบ่นี่นะ
ต้องใส่หนีทั้งนั้น
คือบ่ได้บินหลายแท้ <laughs> บินไปเริบๆอยู่
ถ้ามันยังเที่ยวมาเอาหันมาแต่เพิ่มขาดเดียว
เอาควันมาใส่นี่
ถ้าบนบนอื่นก็ซื้อสอง
ค่าจัดงานเครื่องของ
ย่างย่างมาเลยย่าง
ที่แม่ครัวเนี่ยวุ่นเลยแหล้วบาทนี่
รู้ร้อยหนึ่งเดียวอย่าง
มาพี่พี่น้อง
อืม
วุ่นกันเลยทีเดียว
บ่จักกูอยากกินข้าวบ่จักกูอยากกินผัดทะเลรวมบ่จักกูอยากกินลาบเทา
ร้อยหนึ่งสิเอาอย่าง
อืมขายเนาะเขาซื้อหยังก็ต้องขายเลย <laughs>
ลาบเทาเนี่ยบ่ได้ขายดอกพี่น้อง
เขาซื้อเจดำยังสิขายเลย
เออเจ๊ดำกับคันเขาซื้อกัน
ไปขายไปไปไปสิมาอันเห็ดอันนอนพี่ให้เฮ้ยนะไสอันนั้นน่ะ
ไปหาหนังขายกระตุกกูข้าลูกมีเบียร์ภาษาอยู่ปะนี่นะ
หอมน่ะ
อืม กูยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ไว้ไว้นี่เฮ้ยลาบข้าวน่ะเฮ้ย กินมื้อนี้เด้อไม่ได้กินมื้ออื่นได้
เฮ้ยขี้แหวะนะเฮ้ยพักแพ้วนะเฮ้ย
นี่กุ้งนะกุ้งน้อย
กูก็ไปไหว้ถ้าจะมาเศร้าอยู่นะพักนะข้างเบิ่งตู้เย็นนะ กูไอ้แง่มันเลยพักแพ้วกับอันอัน
อืม
เป็น
นะ
มันนอกกองเมืองเห็นไหมซุย เออได้
บ่ได้เห็นพักแพ้วก็บอกด้วย
โอ้ทางนี้มากินข้าวเช้าติเนี่ย ปาดเถอะ
พี่ตลกขึ้นมาก็ก็ได้เลย
เอ
สามกล่อง
อปาดเถอะคือสิมาอันให้ได้สามกล่อง
ของคุณแม่ซื้อให้
อืม บ่ที่แม่ครัวจังวุ่นได้หลายกล่องขนาดเนาะ
จะได้โซล่าเซลล์มาอีกแล้วนี่รายจ่ายกูนะเตรียมจ่อมัน
เท่าไหร่โซลาร์เซลล์น่ะ
หมื่นป้าย
อืม มาลองเบิ่งน้ำมันสิแห้งส่ำใด
หาเบิ้งเหยเขาจะมาติดตั้งให้
อืม ท่าเบิ่ง น้ำมันสิแห้งส่ำใด
นี่อันแม่ใช่มาทำสื่อกาแฟยังบ่
จักหยัง
รวมเป็นเงินบาทด้วยละฮะนะ
เนี่ยเสี่ยโพสั่งซื้อว่าซั่น จักสิซื้อหยังเด ร้อยสิบห้าบาท ร้อยสิบห้าบาท บ่แม่นเดี๋ยวเอาอยู่ร้านยายเขียวดอก เพราะว่าเพิ่นสั่งซื้ออยู่ร้านยายเขียว บ่แม่นเราซื้อดอกคันเราซื้อเราสิซื้ออยู่นี่อยู่ดอก
เฮ้ยนี่ยังนี่
เห็นเศษเลือด อยากกินหลายนมนะ อยากกินหลาย
เอามาใส่ตู้ด้วย
เฮ้ เอ้เก้
เจ๊ยมจนสิบ่เห็นปากมัน
เอ้
ถ้ามือกันละลักนี่เบิ่งกู
<laughs> ปัญญาติ้งไปอุ้มบ่ได้แนมหน้าเด้บัดพอเพิ่นปิ่นหนี้มันบ่เลือกเบิ่งเพิ่นบัดนี้
ไอ้เหอะถ้าว่าไปซักเขามันสวยอ่ะ
ปะ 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 เนาะ
เอาปอกมาแล้วคุณแม่ที่ตักมาแล้วนี่
ปะ ไป
โอ้ยแล้วแล้วจะบอกเดียวนี่
ฉีดยาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ก่อนข้าวเดียวนี่
มันบ่มีอัน
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฉีดยาฉีดยา
สบายดีคุณหมูสบายดีคุณหมู
หวานใจนี่บ่
นี่
เลยเอาอันนี้บ่ได้มาเอาเลยปลาไหวใจมือนะเด้
อืม
เพิ่นนัดวันที่เช้ามื้อวันที่เช้าน่ะเพิ่นบ่ได้มา
เข็มสองมื้อนี้
เออ
เปิดนำมา
เออนมหลูแล้วใส่อันนั้นมาเยอะเออ
อืม อะเด้
นี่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 
อๆๆ
เฮ้ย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 อันดูดนิ้วดูดนิ้วออกมากัน ดูดนิ้วดูดนิ้วเอาลงมากัน
หึ เอ๊ะเพิ่นยิ้มใส่ข้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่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  รอบนี้จะเค็ม
สองเข็ม
เอาอีกแล้ว
รอบละสองบ่
อืม
จักเข็มจั่งครบนะ
สอง ห้า ยังอีกเจ็ดเข็ม
ปา
เข็มแปดเข็ม
<laughs>
แปดเข็มกับซักขายซักขายชุดนี้แล้วก็ซักขายชุดหน้าแล้วก็อายุเก้าเดือนมัน
อ๋อ
มาเจอกัน
รอบนี้สีแห้งกว่าชุดก่อนบ่คือจัง
คือกันยาเดียวกัน
ยาอันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ย
ยาอันเดียวกัน ธันวา ธันวา หวานใจ
ก็แม่ก็ซักน้ำพร้อมกันเลยจ้ะ
จะให้สิยอมหำบ่ได้
อืม
อยู่หน้าโมงหน้าโมงหรือโนนสว่าง
อยู่หนองแต้นั่นแหละ
แต่
กันเดียวกันนั่นแหละบ้านเดียวกันนั่นแหละกับน้ำมง
อืม ธันวา หวานใจ ไอ้ดวงเจ้าโจ้ใจหัวใดนี่
ได้หกโลครึ่งแล้วเด้อป่าลุง
ลูกเลิกครึ่งอะไรลูกเลิกครึ่งเออกินนมบ่อิ่มบ่
เดือนครึ่งสองเดือนครึ่ง กับแปดเดือนสองสองพันสี่ โอ้ ขึ้นไวเนาะ
กินได้
สามเดือนนะหาหากันสามเดือน
ค่ะ
ขึ้นไวแต่มาสุกก้อนนั่น สี่โลนึงบอก
หาโลบ่
อืม สองพัน
อะเกย
นมแม่หวานบ่
อ่าดีน้ำหนักได้เก่ง
อืม
น้ำหนักบ่ตก ดีแล้ว
สองเข็มเบาๆลูก อย่าเด้อ
ฮะ อย่าให้เด้ออดเอาเด้อยันกระดินกระดินบ่ได้ก็เด้อ
อื มนี่โอ้
เล่เลยล่ะเอ้
ย เออ
ย อดเอาเด้ออดเอาเด้อฉีดยาแล้วบ่เผายันเด้อ
คิวอุ่นคือเก้าเด้อ
โอเค
เออ
เอายาให้กินเอายาให้กินคือเก้า
อืมเอ้ย
คิวอุ่นคือเก้าเอายาให้กินคือเก้า
เอ้ย
มาหยอดกันเอาอุ้มคืออุ้มกินนมนี่นั่งลง
พี่น้อง
ยาก็บ่ลง
พอดีมัดสองยศเอาไป
อืม
อืมแซ่บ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 นี่นี่โอ้ยโอ้ยเออ
อ่า ขาขวาก่อน
สาขาแต่ว่าเนาะ
เออซักขาอ่ะ
นอนลงลูกอะดึงดึงดึงอะดึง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 ท่าได้ก่อน
ขาขวาก่อนแม่จำไว้แม่มาข้างนี้
อืม
จับขาเราไว้
ฉีดยาไปหน่อย
เออนี่เจอ
โอ้อะดิ้ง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 คุณหมอคุณหมอใจดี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 อะดิ้ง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 
ตึ๊บ อ่า
โอ้
คนเก่งเอ้ยคนเก่งเอ้ย
ยคนเก่งของอีแม่ โอ้บ่หัน
บ่เป็นหยังดอกคันเลือดบ่ออกแล้วก็ปะโลด
อื มดิ้ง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 เก่ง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 เอ
เอ้ ย <laughs>
อเก่งมากเก่งมาก
เออ
เก่งมากไม่ร้องไห้เลย
อืมเก่ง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 
เออโอ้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 คนน้อยคนน้อยเก่งเก่งเอง
ไป อย่าเผายันเด้อ
อืม
บ่เผายันเด้อเอาให้เอา
เอาเปิดเอาเปิด
อึ่งน้อยอึ่งน้อยอึ่งน้อย
เก่งมากเก่งเก่งเก่ง
อึ่งอึ่งอึ่ง
วัน
ไปด้วยเดียวเลย
ที่สองเดือนสี่เก่งอะลี
หายนึง แม่แล้ววันมันมันข้างหนาที่มันสูง
เอ อกินนมแม่แหละน้ำหนักขึ้นไม่หลาย
อืมโอ้ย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 
อืม
นอนแม่แป้งกับแป้งวันที่สองเดือนสี่
ไอ้ เกย เกยเกยเกยไอ้เกยไอ้เกยเกยเกย
อื อ
วันที่สองเดือนสี่เด้
เด้อ
อ
เด้อ
วันที่สองเดือนสี่
อ่า
เออเก่ง
เก่งอะลีอีน้อยเดียวนึง
อืม
อืม
ปากมันเป็นยอดแก้มแบบคนโต
อ่ะ
เออเออ
โต
<laughs> ปากมาน้อยๆหนึ่งอืม